Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มีข่าวนะครับ สถานีกลางบางซื่อจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะเป็นการเปิดใช้การเดินรถไฟทางไกลที่สถานีกลางบางซื่อ วันนี้นะครับ นายนิรุฒมณีพันธ์ก็เดินทางนำคณะผู้บริหารการรถไฟลงพื้นที่ตรวจความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดเดินรถ ขบวนรถไฟทางไกลที่จุดจอดรถบริเวณ ชานชาลาชั้นสองของสถานีกลางบางซื่อ โดยมีการตรวจความพร้อมในขบวนรถ ห้องควบคุมรถไฟทางไกล รวมถึงทดลองโดยสารขบวนรถไฟทางไกลจากสถานีกลางบางซื่อไปรังสิต และก็ทดสอบวัดคุณภาพอากาศ ความร้อนและเสียงก่อนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งนายนิรุฒมณีพันธ์ก็ได้เปิดเผยว่าตามที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม มีนโยบายให้สถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบรางของประเทศ การรถไฟก็ได้มีการลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าและตรวจสอบความพร้อมอย่างต่อเนื่องนะ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการตรวจความพร้อมของขบวนรถไฟทางไกล และก็ห้องควบคุมรถไฟทางไกล ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการเตรียมทาง ประแจ และระบบอนัตสัญญาณภายในย่านการปล่อยรถ ตลอดจนแผนการเดินรถทางไกลขบวนต่างๆ ซึ่งก็มีความเรียบร้อยดีครับ และก็พร้อมจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการได้ตามกำหนด นอกจากนี้การรถไฟยังได้มีการตรวจวัดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปลดปล่อยจากขบวนรถไฟทางไกล การตรวจระดับความดังของเสียง และการตรวจวัดความร้อนของอากาศ โดยผลการทดสอบพบว่าอยู่ในค่ามาตรฐานทั้งหมดนะฮะ ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมชุมชน รวมถึงประชาชนผู้ใช้บริการ ทั้งนี้นะครับในขั้นตอนการตรวจวัดค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า บริเวณข้างขบวนรถไฟก็โดยเว้นระยะห่างตรวจวัดนะครับจากข้างรถไฟประมาณ สอง เมตร ขณะที่ขบวนรถไฟจอดรอเวลาออก แล้วก็จอดรอรถสับเปลี่ยนมาต่อเพื่อลากลงไปที่โรงซ่อมบำรุงรถไฟทางไกล ก็พบว่ามีค่าฝุ่นละอองอยู่ในเกณฑ์วัดดัชนีคุณภาพที่ ศูนย์ถึงห้าสิบ เอ คิว ไอ นะครับ ก็อยู่ในตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งเป็นระดับที่สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวได้เป็นปกตินะครับแหม ต้องดูยาวๆนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปิด อยู่ในอาคารนะครับ ถ้าเปิดหลายๆคันมันจะ กรองทันไหม ส่วนการตรวจวัดความดังของเสียงนะฮะบริเวณชานชาลาที่หนึ่งก่อนขบวนรถเทียบมีค่าระดับของเสียงอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ เดซิเบล ก็ซึ่งเป็นระดับเสียงที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้โดยสาร ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ ขณะที่การตรวจวัดความร้อนของอากาศโดยรอบมีค่าเฉลี่ยไม่เกิน สามสิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งมีการติดตั้งระบบระบายอากาศภายในไว้นะครับ ก็ทำให้อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานปกติเช่นเดียวกัน ก็เขากล่าวว่านะครับ เห็นได้ว่าจากการลงตรวจความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดเดินรถขบวนรถไฟทางไกลสถานีกลางบางซื่อ พบว่ามีความเรียบร้อยเป็นอย่างดี และพร้อมเปิดให้บริการตามกำหนดในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยระบบรางของประเทศที่ดีและทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ตลอดจนเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งของประเทศไทยต่อไป อันนี้น่าจะเป็น คุณนิรุตมณีพันธ์ได้กล่าวไว้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นเขาบอกว่ามันจะมีตัวดูดอากาศนะฮะ ต่อให้รถพ่นควันมันก็จะดูดออกได้นะครับ แต่มันดูดหมดไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เข้าไปวัดค่าแล้วอยู่ในค่าปกติก็ถือว่าโอเคครับ ถ้ารถไฟมันไม่เยอะมันก็อาจจะอยู่ในค่าปกติ ผมก็เคยเข้าไปนะครับ ค่าก็ไม่ได้สูงมาก แล้วก็รถ ฮิตาชิวิ่งลากขบวนเข้าไป ที่บริเวณชั้นสองของอาคาร ลากขบวนด่วนพิเศษนะครับเข้าไป ก็ถือว่าสภาพอากาศปกตินะฮะ ไม่ได้มีอะไรเลวร้าย ก็ขอให้เปิดโดยเร็วและใช้ได้อย่างมีคุณภาพ มีประโยชน์ผลประโยชน์กับประชาชนผู้ใช้บริการมากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็มีข่าวมาเล่าให้พวกเราฟังเพียงเท่านี้ครับ พร้อมใจกันใช้บริการได้ ผมก็ยังไม่ได้ใช้บริการเลยครับตั้งนานแล้ว รถไฟนะครับ ไม่ใช่รถไฟฟ้า ไฟฟ้าใช้บ่อย ขอบคุณแหล่งข่าวนะครับ Manager ออนไลน์หรือว่าผู้จัดการออนไลน์ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ